สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อ การศึกษาการย่อยสลายไมโครพลาสติกประเภท Low density polyethylene โดยเอนไซม์จากธรรมชาติค่ะ จากการสำรวจขยะพลาสติกในทะเลเราพบว่าส่วนใหญ่เป็นถุงพลาสติกประเภทโพลีเอทิลีน ซึ่งเมื่อสะสมอยู่ในธรรมชาติเป็นเวลานานจะถูกย่อยสลายกลายเป็นไมโครพลาสติกค่ะ ซึ่งเป็นตัวการสำคัญในการนำสารพิษเข้าสู่ห่วงโซ่อาหารได้ จากรายงานวิจัยที่ผ่านมานะคะ เราพบเอนไซม์ไซโตโครม P450 ค่ะ เป็นเอนไซม์ที่มีความสามารถในการย่อยสลายสารได้หลายชนิด และสามารถทำลายพันธะคาร์บอนได้ เราพบมากในข้าวสาลีซึ่งมีถึง 1,476 ยีนค่ะ ดังนั้นวัตถุประสงค์ของการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะ คือสกัดและวิเคราะห์เอนไซม์ไซโตโครม P450 จากใบข้าวเจ้าหอมสายพันธุ์เขาดอกมะลิ 105 ค่ะ จากนั้นเราจะทำการศึกษาการย่อยสลายไมโครพลาสติก ประเภท LDPE โดยเอนไซม์ที่เราสกัดมาได้ค่ะ กระบวนการทดลองนะคะ ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมตัวอย่างไมโครพลาสติกนะคะ โดยเราจะนำพลาสติกไปตากแดด และนำไปบดให้เป็นไมโครพลาสติกและเก็บไว้ในที่แห้งค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ การสกัดโปรตีนจากใบข้าว โดยเราจะใช้ใบข้าวปริมาณ 20 กรัม บดเข้ากับสารละลายฟอสเฟตบัฟเฟอร์ 100 มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นนำไปกรองเพื่อแยกตะกอนออกและนำส่วนใสไปปั่นเหวี่ยง จากนั้นเก็บตะกอนไว้ที่อุณหภูมิ-20 องศาเซลเซียสค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ การวิเคราะห์หาปริมาณโปรตีนด้วยวิธีการลาวรี่ค่ะ โดยเราจะใช้สมการกราฟมาตรฐานจากสารละลาย BA เพื่อนำมาคิดหาค่าปริมาณโปรตีนที่อยู่ในสารสกัดหยาบค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายการทดสอบการย่อยสลายของไมโครพลาสติกนะคะ โดยเราจะนำไมโครพลาสติกผสมเข้ากับเอนไซม์ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 8 วันค่ะ จากนั้นนำไปวิเคราะห์ด้วยเทคนิค ATR FTIR Spectroscopy เพื่อเปรียบเทียบหมู่ฟังก์ชันสารกับเอนไซม์และไมโครพลาสติกค่ะ จากนั้นนำไมโครพลาสติกที่อยู่ในสารสกัดหยาบเป็นเวลา 8 วันและ 28 วันนะคะ ไปวิเคราะห์ด้วยเทคนิค GCMS เพื่อเปรียบเทียบองค์ประกอบทางเคมีกับฐานข้อมูลทางชีววิทยาค่ะ
ผลการวิเคราะห์ปริมาณโปรตีนของสารสกัดจากใบข้าว เมื่อทำการสกัดโปรตีนจากใบข้าว พบว่าได้ปริมาณสารสกัดหยาบคิดเป็นร้อยละ 3.308 และเมื่อวิเคราะห์โปรตีนด้วยวิธีลาวรี่ พบว่าสารตัวอย่างเข้มข้น 6 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร มีปริมาณโปรตีน 1.347 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรครับ ผลการวิเคราะห์หมู่ฟังก์ชันโดยเทคนิค ATR FTIR Spectroscopy เมื่อนำไมโครพลาสติกก่อนและหลังการย่อยมาวิเคราะห์หมู่ฟังก์ชันโดยเทคนิค ATR FTIR พบว่าไมโครพลาสติกหลังการย่อยมีตำแหน่ง peak ที่ 1639 และ 1088 เพิ่มขึ้นมา โดยเป็นหมู่ฟังก์ชัน NH และ CO ตามลำดับ โดย NH คาดว่ามาจากโครงสร้างของเอนไซม์และ CO มาจากการตัดพันธะ CC ครับ
การวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีโดยเทคนิค GCMS นะคะ จะพบว่าไมโครพลาสติกที่ผ่านการย่อยสลายในตารางที่ 2 ก็คือผ่านการย่อยสลายเป็นเวลา 8 วันและ 28 วันตามลำดับนะคะ จะพบว่าองค์ประกอบทางเคมีมีสารที่ไม่ตรงกับองค์ประกอบทางเคมีในไมโครพลาสติกประเภท low density polyethylene ค่ะ ดังนั้นเราจึงสามารถสรุปได้ว่าเอนไซม์สารสกัดหยาบนี้มีแนวโน้มที่จะสามารถย่อยสลายไมโครพลาสติกได้ ผลที่ได้สุทธิของสารสกัดหยาบเท่ากับ 3.308 การวิเคราะห์หาปริมาณโปรตีนลาวรี่นะคะ เราได้ปริมาณโปรตีนลาวรี่ที่ความเข้มข้น 6 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร ปริมาณ 1.347 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรค่ะ เมื่อนำไมโครพลาสติกที่ผ่านการย่อยสลายแล้วไปตรวจสอบด้วยเทคนิค ATR FTIR เราจะพบหมู่ฟังก์ชันที่เกิดขึ้นมาใหม่นั่นก็คือหมู่ HH และหมู่ CO นั่นทำให้สรุปได้ว่ามีแนวโน้มที่จะสามารถย่อยสลายไมโครพลาสติกได้ และตัด CC คาร์บอนได้ค่ะ และมามีการยืนยันเพิ่มนะคะ นั่นก็คือเทคนิค GCMS สามารถยืนยันได้ว่า สามารถมีแนวโน้มที่จะสามารถย่อยไมโครพลาสติกได้ เนื่องจากมีสารและองค์ประกอบทางเคมีที่ไม่ตรงกับไมโครพลาสติกค่ะ ทางคณะผู้จัดทำต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรนิรมน สักยาวงศ์และรองศาสตราจารย์ ดรจิรดาสิงขรรัตน์รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่าน และรวมไปถึงผู้สนับสนุนทุนจากโครงการ YSC ขอขอบคุณด้วยค่ะ